สวัสดีค่ะทุกท่านมาพบกันอีกครั้งหนึ่งกับรายการเลขเด่นประจำวันกับอาจารย์รักษ์ทางช่องทาง cme.me วันนี้เป็นวันจันทร์ที่ 6 กุมภาพันธ์นะคะ ก่อนจะเข้ารายการเนี่ยอาจารย์รักษ์ค่ะ ขอบคุณทุกท่านค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่ได้กดไลค์กดแชร์ให้กับทางรายการนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะว่าดวงชะตาคนที่เกิดวันศุกร์วันอังคารแล้วก็วันพุธเนี่ยนะคะ วันนี้จะดวงดีในเรื่องของโชคลาภนะ แล้วก็ในเรื่องงานเนี่ยนะคะ ก็ยังถือว่าเป็นวันที่มีความก้าวหน้าเป็นวันที่ดีมากๆสำหรับคุณเลยทีเดียวล่ะ แต่สิ่งหนึ่งที่คุณจะต้องระมัดระวังก็คือในเรื่องของสุขภาพค่ะ เพราะว่ามันมีโอกาสที่จะเกิดการเจ็บไข้ได้ป่วยได้ โดยเฉพาะท่านที่มีโรคประจำตัว สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์วันพุธกลางคืนแล้วก็วันจันทร์ค่ะ วันนี้นะคะ ถ้าพูดถึงดวงในเรื่องของการติดต่อเรื่องเงินทองนะคะ หรือการขอเครดิตขอสินเชื่อต่างๆเนี่ย อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะ มันจะเป็นไปตามที่เราคาดคิดคาดหวังไว้สิ่งหนึ่งที่คุณต้องระมัดระวังก็คือการมีปากเสียงกับคนรักค่ะ ในเรื่องเงินเงินทองทองเนี่ย อันนี้มันมีโอกาสที่จะทำให้คุณนะคะกับคนรักเนี่ยขุ่นใจกันได้ เพราะฉะนั้นอาจารย์รักษ์เตือนค่ะ การประนีประนอมจะทำให้ทุกอย่างเนี่ยคลี่คลายได้นะคะสำหรับสีมงคลวันนี้ใช้สีเหลืองสีฟ้า สีเขียวแล้วก็สีดำสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในรอบสัปดาห์นี้นะคะ ที่ทุกท่านจะสักการะบูชาค่ะเพื่อให้เกิดความเป็นสิริมงคลนะคะ หรือไปขอพรจากท่านเนี่ย ก็จะมีองค์ท่านท้าวเวสสุวรรณ ปู่ศรีสุโธค่ะ แล้วก็หลวงพ่อรวยนะคะ สามพระองค์เนี่ยนะคะ ทุกท่านไปสักการะขอพรได้เลย ส่วนเครื่องประดับที่จะสวมใส่เสริมดวงนะคะ ถ้าเป็นเครื่องประดับที่เป็นสามกษัตริย์ หรือใช้หยกก็ได้ค่ะ ติดไม้ติดมือติดตัวไว้เลยนะคะพลอยสีแดงนะคะ จะเป็นโกเมนก็ได้เป็นทับทิมก็ดีนะคะ สวมใส่ติดมือไว้เลยเพราะสิ่งนี้จะเป็นเสมือนหนึ่งที่ดึงดูดในเรื่องของโชคลาภในเรื่องของการเงินเข้ามาหาเรานะคะ คนที่เกิดในวันนี้นะคะ หรือเกิดในเดือนกุมภาค่ะ ในช่วงของสัปดาห์นี้ถ้าจะทำบุญเสริมดวงวันเกิดค่ะ เน้นนะคะ ในเรื่องของการเติมน้ำมันตะเกียง หรือการบริจาคค่าน้ำค่าไฟเพราะอานิสงส์ตรงนี้นะคะ จะทำให้คุณมีชีวิตที่สว่างไสวค่ะ จะทำอะไรก็แล้วแต่จะประสบความสำเร็จตามเป้าหมายที่เราวางไว้ แล้วก็จะมีชื่อเสียงได้รับการตอบรับจากคนรอบข้าง ส่วนอาหารค่ะ จะใส่บาตรทำบุญเลี้ยงพระถวายสังฆทานก็แล้วแต่เนี่ย ในอาหารนั้นขอให้เป็นอาหารที่มีลักษณะเป็นเส้นนะคะ จะเป็นผัดมักกะโรนีสปาเกตตี้นะคะก๋วยเตี๋ยวขนมจีนได้หมดเลยนะเพราะมันจะเป็นเคล็ดค่ะ 1 ธุรกิจการงานที่ทำเนี่ยนะคะ จะมีความยืดยาวมีความมั่นคงต่อยอดในกิจการนั้นๆได้นะคะ อายุก็จะยืนยาวนะคะ สุขภาพก็ดีข้อสำคัญนะ การเงินการทองจะหลั่งไหลมาไม่ขาดสายค่ะ มาถึงช่วงของการวางตัวเลขเด่นประจำวันจันทร์ที่ 6 กุมภาพันธ์ค่ะ ในรอบ 17.30 น.ชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลข 2 เลข 1 เลข 7 เลข 4 เลข 8 เน้นไปที่เลข 2 กับเลข 1 ชุดจับคู่ 20 23 25 26 29 01 31 51 61 91 ส่วนในรอบ 18.30 น.ชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลข 2 เลข 7 เลข 6 เลข 5 เลข 9 เน้นไปที่เลข 2 กับเลข 7 ชุดจับคู่ 20 21 23 24 28 07 17 37 47 87แล้วในช่วงเวลา 19.30 น.ชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลข 3 เลข 4 เลข 0 เลข 5 เลข 9 เน้นไปที่เลข 3 กับเลข 4 ชุดจับคู่ 31 32 36 37 38 14 24 64 74 84 ก็เป็นทั้ง 3 ช่วงเวลาของวันจันทร์เลยนะคะ ทุกท่านคะอย่าลืมนะหมั่นทำบุญทำทานบ่อยๆค่ะ เพราะว่ามันจะเป็นอานิสงส์ให้เกิดโชคลาภกันพรุ่งนี้จะมาพบกันใหม่ค่ะ กับรายการเลขเด่นประจำวันกับอาจารย์รักษ์ทางช่องทาง cme.me วันนี้ขอลาทุกท่านไปก่อน และขอให้ทุกคนโชคดี สวัสดีค่ะ